คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาต่อกับเกม Minecraft ของเรานะครับ ก็วันนี้อาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบหวานๆนะครับ ก็นะโคม่านิดนึง ตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยงวัวนะฮะ เลี้ยงวัวก็เริ่มจะเยอะแล้วล่ะนะครับ วันนี้เราจะไปประตูนรกนะครับ หรือประตูเนเธอร์นั่นเอง โอเค โหลดแม่งเลย เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ ผมก็สร้างไว้แล้วล่ะนะครับ ก็ตอนแรกก็ถ่ายไว้แล้ว แต่มัน fail ก็นะ ถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ ก็ต้องไปทำไฟแช็กนะฮะ ผมก็ได้ลงไปตักลาวา อันนี้คือแก้วนะฮะ ก็ไปตักมาประมาณสัก วิ่งสัก 10 รอบนะครับ ไม่ใช่ วิ่งแค่หก เฮ้ย สองรอบ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นหินที่สามอันนั้นนะครับ ก็ที่เราได้มาจากไอ้กล่องนะฮะ กล่องเอ็น เอ้ย ไม่ใช่กล่องอะไรนะ สเกลตัน โอเค ผมขอเตรียมของก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เราแค่ไปดูเฉยๆครับผมนะ ก็ยังไม่ได้จริงจังครับผมนะ เดี๋ยวแครอทไม่เอาไปหรอก เอาไปน่องนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็อาวุธ ขอดาบไปสักหน่อย ธนูเก็บไว้ยิงปลากระโฮก โอเค ชุดเกราะอะไรพร้อม ไป เอ้ย เดี๋ยว ไม่มี ถ้าไม่มี ถ้าเราต้องเอาหินไปด้วย หินเราก็เริ่มจะหมดแล้วครับผมนะ ก็เอาไปสักประมาณเท่านี้แล้วกันนะ ไม่ได้เอาไปเยอะอะไร โอเค ต่อไปเอาอะไรอีก โอเค เราต้องทำไฟแช็ก ไม่มีไฟแช็กเราก็จะเปิดประตู ประตูเนเธอร์ไม่ได้ครับผม โอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ ก็ไม่ได้ใส่หูฟัง เพราะว่าใส่หูฟังแล้วมัน เวลาผมพูดแล้วมันได้ยินเสียงค่อยใช่ปะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะใส่นะครับ ปิดดิ ปิด ปิด โอเค ตีเอาก่อน โอเคครับผมนะ มาจุดเลย ลึบ พร้อมยังครับผม พร้อมแล้วก็ไปสิ นะฮะ โอเค นะครับ ก็เข้าประตู Nether ไปแล้วนะฮะ ก็น่าผมรู้สึกว่าน่าจะเกิดที่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็เกิดที่ดีมากนะฮะ แต่เข้าประตู Nether ไปแล้วมันจะเกิดที่ดีหรือไม่นะฮะ มาติดตามรับชมกันนะครับ โอเค อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เกิดแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับผมนะ ก็ไม่พูดมากครับผมนะ ต่อเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะ ก็ต่อไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวปลากระโฮกมันยิงนะฮะ ต้องมีความแบบอะไรเดีย มีความรอบคอบหน่อย ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย แล้วก็อุดไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเดินสำรวจครับผมนะ อ้าว ไม่ได้เอา pickaxe มาอีกนะ ไว้อย่างนี้แล้วกัน ให้มันเท่ๆ โอเค ปืบ ตกไปซะ โอเค ประตูไม่ได้เอามาอีก กำ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลย โอเค ช่างมันเถอะครับผม โอเค ปืบ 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 แล้วก็มาตรงนี้อีก ตรงนี้อีกที่หนึ่ง หินจะพอวะเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่พอ โอเค งั้นไม่พอไม่เป็นไรครับผม ก็ไว้นี้ก่อนแล้วกัน นะทำไมมันสูงกว่าวะ โอเค คนต่อตาบอด โอเค ปิดหลังคาไว้ก่อน เดี๋ยวมีตัวอะไรตกลงมาซวยเลย โอเค ตรงนี้ โอเค ไป พร้อมที่จะสำรวจ กินแป๊บ เราเจอเป้าหมายแรกแล้วผมนะ เห็ด โอเค ตกลงไปจะตายวะ ดูท่าทางน่าจะไม่รอด โอเค ด้านหน้านั้นมันคืออะไร งั้นเดินแถวๆนี้ซะก่อน นายยังอยากไปตีอันนั้นมากเลย โอเค กดย่อแป๊บ โอ้โห ตกลงไปนี้ไม่เหลือขี้เลยอะ โอเค ทางไหนดีเอ่ย ถ้าเปิดการมองเห็นใครมันจะแหลกป่าวะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า โอเค เราจะต่อตัวไปทางนู้นแหละ แล้วซึ่งตรงนี้มันก็ โห โคตรเสี่ยง ยิ่งไม่ได้ใส่หูฟังด้วย โห ตายแน่นอน โอเค ขอยึดเกาะก่อน ยึดเกาะก่อน นิดเดียว โห นิดเดียวไม่ได้อีก โอเค ผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ผมลืมเอา pickaxe มานะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อน โอเค เดินกลับก่อน ลึบ โอเค เฮ้ย นะฮะ ก็เดินกลับบ้านก่อน วาร์ปไปสิ วาร์ปไป โอเค รอสักครู่ โอเค อยู่ที่ไหนแล้ว โอเค พระอาทิตย์ใกล้ตกดินพอดี ไปเลยสิครับ อยู่ทำไมล่ะครับ นอนก่อนไหม นอนเลยสิครับ อยู่ทำไมครับ จึ๊บ เรียบร้อย เราต้องทำประตูกับ pickaxe ใช่ปะ นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวขอทำ pickaxe เหล็กเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็หิน อิฐ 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 เอาอิฐ เอาอิฐที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วกัน เฮ้ย นี่ gravel ไม่ได้ โอเค เอาอิฐนี้ อิฐแดง แล้วก็ลืมเลย ประตู ประตู เอามาสองอัน แล้วก็ craft ประตู โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว นะครับ เราไปสำรวจกันต่อเลยนะครับ เรื่องจริงผ่านจอนะครับ ไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตอนคืนนะฮะ บ้านผมนะตอนคืนนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะพูดดังได้ในขนาดนี้นะครับ โอเค เราว่าเรามีประตู โอ้ ได้ตั้งสามบาน ปึ๊บ ใส่ละ โอเค คลาสสิกแล้วทีนี้ ไปละ โอเค คงจะไม่มีตัวอะไรมาสอยเราบนอากาศนะ โอเค ขอดูของแป๊บ เออ ดี ไม่ได้คราฟอันนี้มาอีก ดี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  ดีมาก ไม่ได้คราฟอันนี้มาอีก คือไม่ได้คราฟ pickaxe มาอีก เออ ผมละเซ็ง คนรีบร้อนกันอย่างนี้แหละครับ โอเค แป๊บแป๊บ ปืบ ปืบ โอเค ปืบ นะ มาสำรวจเฉยๆครับ สวัสดีครับ อยู่ไหนกันบ้างครับ ผมมาจากนู่นแหละ ยังไกลเลย โอเค นี่มันแบบ โอเค เราก็ต้องปีนตรงนี้ไปเหรอ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไร อุ้ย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  โอเค คือผมมาหาปราสาทเนเธอร์เลยเนี่ย ถ้าไม่เจอก็กลับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเค ขึ้นไป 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 อ่ะ โอ้โห อ้าว เฮ้ย มีสลามนั่นด้วย ถ้าเราตีได้แค่ EXP ไม่ใช่หรอ ตัวน้อยไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย นี่ไง โอ้โห ตายเลย โคตรจะโหดร้าย ไม่มีเนี่ย โอ้โห ตัวนั้นตัวยังใหญ่เลย โอ้โห สองตัว แปลว่าถ้าเจอสลามแบบนี้ แปลว่ามันต้องมีอะไรนั่นดิ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอมาร์คไว้ก่อน โอเค เรามาจากทางไหนวะ เรามาจากทางนี้ใช่ปะ โอเค ตอนนี้คือผมกำลังมองหาทางกลับ โอเค ทางนี้เราขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บ ก็ประมาณตรงเนี้ย มาร์คไว้ก่อน เดี๋ยวหลงทาง โอเค ไป โอเค ทางนี้ ทางนี้ โห เกิดที่แบบ โคตรจะสุดยอด โอเค สำรวจสักหน่อย โอ้โห ตกลงไปนี่เน่าขี้เลย กลับทางเดิมดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากเสี่ยง โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่โอเค แล้วก็เดินมาทางตรงสลามบ้างดีกว่า สลามอยู่ทางนี้ใช่ปะ คือผมไม่ค่อยรับรอง โอเค สลามแม่งโคตรใหญ่เลย งั้นมาร์กไว้ก่อนแล้วกัน โหยมันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมา เดี๋ยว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 ยาวอีก เอายิงแม่งผิด ว้าวเอาว้าวไปแล้ว ยิงปืกนี่ โอเค ตัวน้อยแล้วเว้ย ตัวน้อยแล้ว นี่ แต่พี drop เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แม่งขึ้นมาได้เสยเลย ผมว่าเห็นอีกตัวหนึ่งนะ สลามนรก โอเค อุ้ยอุ้ยแหลก โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่ง คิวแม่งเลยนี่ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก โอเค นี่ตาย EP drop drop ดิ เออ โอเค เดินมาทางนี้ดูบ้าง โอ้ มันนรกชัดๆ โอเค สวัสดีครับเฮ้ยมีซอมบี้คิก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกเกือบ เกือบ เกือบฆ่าตัวตายเองมาแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ข้างหน้านั้นมัน คุ้นๆนะ เปิดไงวะให้มันมองเห็น ไกลๆอันนี้คือแบบ ใกล้ๆใช่ป่ะ โอเค แล้วถ้าเปิดไปโอ้โหแหลกเลย โอเค มองเหมือนกับอะไรไปจิ้มตายังไงไม่รู้ โอเค ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่า โอเค มาร์กไว้หน่อย มาร์กไว้ตรงนี้ โอเค ขึ้นไปดีกว่า ลำบากจริงเลย ตอนไม่ได้เอาหินมาเนี่ย โอเค มาก็มาแค่อันนี้นะ โอเคครับผมนะก็ไม่เป็นไร เรามาเดินสำรวจเล่นนะครับ ไม่มีอะไรมากครับผม โอเค สำรวจชมวิวเฉยๆ คือฝั่งนู้นมันมี โอเค สวัสดีครับ ผมจะไม่ยุ่งกับเธอ ผมจะไปแล้ว โอเค มาร์กไว้หน่อย เผื่อหลงทาง โอ้โห บ่อนรกชัดๆ รอยแบบนี้เนี่ย ผมว่าต้องมีปลากระโฮกมาแดกแน่นอน โอ้โห แม่งโคตรจะฟินเนี่ย อุ๊ย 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 กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว ดง ดงมัน กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ขอโทษ ไปแล้ว หลบ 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 หลบสักหน่อย โอ้ ไม่คิดว่าจะให้กูไปเลยหน่อยหรอ โอเคผมนะ ไม่เป็นไร กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้ว กลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้ว โอเค ไม่อยู่แล้ว แม่งไม่เจอปราสาทเฉยเลย โอ้โห โคตรจะเสียใจ โอเค เราก็ขึ้นมา ไม่เจอปราสาทไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้ซีเรียส สักวันมันต้องเจอ โอเค เดี๋ยว ตีตรงนี้ออกก่อน โอเค ตี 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 สักวันมันต้องเจอ ไม่ต้องห่วง โอเค กดชิปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะจ๊ะ แม่งสลามแม่ง สลามนรกนี่มันกวนตีนนะวะ มันเกิดจุดเราอีก เดี๋ยว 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 ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่เคยไป โอ้โห ไม่ไปละ เห็นเหวแล้วไม่ไปเลย อยากได้ตรงนั้นอ่ะ โอเค ไปครับผม เข้าสู่โลกปกติของเรา โอเค ไปนะครับ ลึบ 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 หวัดดีจ้า หวัดดี โอเค มืดพอดีเป๊ะ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย